สวัสดีครับท่านอ้าวมีอะไรกันฮะวันนี้ คือว่าเรื่องภูเก็ตนะครับท่านอ้าวภูเก็ตทำไมอ่ะก็ช่วยอยู่แล้วนี่มีอะไร คือผมอยากจะมาเสนอแนะ เกี่ยวกับชาวภูเก็ตนะครับท่าน เฮ้ยช่วยกันอยู่แล้วอะไรนักหนาเหรอฮะ แต่ตอนนี้ก็ จะให้นักท่องเที่ยวไปลงแล้วเนี่ยเที่ยวภูเก็ตกันนะจะได้มีรายได้ใช้จ่ายกันชาวภูเก็ตจะได้ลืมตาอ้าปากได้ ก็ทำอยู่แล้วไงเล่า ปะโต้ ไม่ใช่งั้นครับท่านคือ เป็นไปได้ไหมครับท่านว่าให้ภูเก็ตเนี่ยเป็นเมือง สำหรับ ชาวโควิดเลยครับท่าน เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ เดี๋ยวติดกันหมดหรอก ก็จะได้ติดกันอย่างมีความสุขครับท่านก็อยู่ภูเก็ตแล้วก็ได้พักผ่อนได้พักรักษาตัวกันไปเลยครับท่าน เออ นี่จะทั้ง เป็นกันทั้งจังหวัดเลยนะ ก็มียารักษาด้วยครับท่านก็ เป็นแล้วก็หายแล้วก็เที่ยวกันให้สนุกเลยครับท่าน เฮ้ย มันจะดีเหรอฮะ เอาเดี๋ยวลองไปคิดดู แค่นี้นะ ขอบคุณมากครับท่าน